นางเอกดาวรุ่งช่องวัน31ออัปเดตเรื่องหัวใจกำลังอินเลฟเป็นสีชมพูกำลังด่งดังเปรี้ยงอยู่ตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกคนสวยแห่งช่องวัน31อย่างเบนเพลวิญานั้นจากละครเรื่องดังอย่างใต้รานอกจากเรื่องหน้าที่การงานจะไปได้สวยแล้วเรื่องหัวใจก็หวานหวานไม่แผ่ว พราะล่าสุด27มิถุนายน2565เธอได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับสถานะตอนนี้เพราะได้เปิดใจคุยกับหนุ่มคนใหม่เป็นผู้ประกาศข่าวเพิ่งคุยคุยกันยังไม่ใช่แฟนโดยเธอได้บอกว่าตอนนี้ไม่ปิดปังไปไหนมาไหนเปิดเผยหากเจอเดินกับผู้ประกาศคนไหนก็คนนั้นแต่ยังขอเวลาศึกษาให้ชัวร์ก่อนค่อยเปิดตัว